สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้
Honda Civic ไดแมนชั่น นะคะ ไดแมนชั่น คันนี้นะคะ เป็นรถบ้าน ขับขี่ดีค่ะ ราคาประหยัดด้วยนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ แอร์เย็น ภาษี หกแปด เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี ช่วงล่างดี เล่มชุดโอนมีครบเลยนะคะ สีดำค่ะ จัดทรงลงแม็กเรียบร้อย พร้อมขับพร้อมใช้ สภาพคุ้มค่าคุ้มราคา เอาไปใช้งานกันแดดกันฝนกันได้สบายๆนะคะ เกียร์ออโต้ เบาะหนัง กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี นะคะ ราคาเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจดูรถได้ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ มีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ โทรคุยสอบถามเพิ่มเติม หรือว่านัดดูรถ ท่านโทรติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ สองช่องทางการติดต่อนะคะ ที่ admin ได้ใส่ไว้ให้ใต้คลิป เน้นเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ